เดี๋ยวพระอาจารย์พระอะไรอยู่วัดไหนอ่ะ
ไม่รู้ครับ เป็นภาษาเขาเอง
อ๋อ จะสู้เอาใจเป็นพลังใช่ไหม จะสู้มันสุดแรง
จะแซงมันสุดรู
รูไหนอีกแล้วเนี่ย ยังไงพระอาจารย์รู้ไง
รูเยอะครับ
อะไรนะ
รูเยอะเริ่มยิวครับ
โอ้ยธรรมดาเนี่ย เอาต่อ อาจารย์ต่อเดี๋ยวผมจะแปลเป็นอาเพียนน่ะ สลับกันสลับกัน
ฮะ
สลับกันสลับกัน หนึ่งสองสาม <laughs> โอเคอ่ะต่อไป จะสู้มาสุดแรงหากวันใดอ่อนล้า
หากวันดาออนไลน์
งงกับภาษาอาจารย์นะ หากวันใดอ่อนล้า เจ็บไหมไม่มีขา
มาไม่มีใคร
ภาษาอาเพียนก็หาภาษาไทยก็หาไม่ธรรมดาเนี่ยอยากบอกให้รู้ไว้
อยากใบให้รู้ว่า
อ้าว อันนี้ท่านด่าผมใช่ไหมเนี่ย
เป็นภาษาเขาเองไม่ใช่
อ๋ออยากบอกให้รู้ไว้ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ
ฉันจะเหยิงเคียงข้างคุณ
อะไรอย่างไรอะไรอย่าง อยู่เคียงข้างคนไม่ธรรมดาทุกคนประนมมือขึ้นพูดตามพระอาจารย์ สรุปแล้วกันเราฟังไปฟังมางงแล้วอาจารย์นะต้องสรุปเป็นภาษาไทยว่าตะวันไม่สิ้นแสง ขอเธออย่าสิ้นหวัง เอาใจเป็นพลัง สร้างฝันกันต่อไป หากวันใดอ่อนล้า เจ็บมาไม่มีใคร อยากบอกให้รู้ไว้ พระจะอยู่เคียงข้างเธอ กลายเป็นพระซะงั้น ประมาณนี้ปรบมือให้กันและกันด้วยให้กำลังใจกัน วันนี้เรามาเจอกันกับพระอาจารย์อะไรนะพระอาจารย์อะไรนะ อาจารย์ตัวเล็กนี่พระอาจารย์อะไรพระอาจารย์อะไร อะไรพระอาจารย์สู พระอาจารย์อะไรพระอาจารย์อะไร พระอาจารย์สุเดชเห็นไหมเรียกยากเนาะงั้นเรียกสั้นๆแล้วกันนะต่อไปนี้เรียกพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ณเดชน์นะ เขามีอะไรณเดชน์เลยนะณเดชน์เลยนะณเดชน์คุกิมิยะนี่ก็ณเดชน์เหมือนกันณเดชน์นโมพุทธยะ โอเพียงโอเพียงเราทำกิจกรรมร่วมกันเอาละต่อไปนี้ทุกคนเอามือเท้าเอว ทำตามพระอาจารย์รูปนี้ครับ ฮะ
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษเหรออ๋อ this is มือเท้าสเอล ทำตามอาจารย์ตัวเล็กนะครับผมนี่คือหนึ่งหนึ่งต้องอย่างนี้สอง สองต้องมือที่ไหล่สามลูบที่หัวสี่ปรบมือข้างบนห้า ลูบที่หัวหกไหล่เจ็ดเอวแปดตบหนึ่ง สองสามสี่ สี่อยู่สี่อยู่สี่อยู่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะฮะ นี่ข้างหลังข้างในเนอะป้าบป้าบป้าบเลยเอาใหม่เอาใหม่หนึ่ง สองสามสี่เอามัวมัวมัวเดี๋ยวใหม่ใหม่หนึ่งหนึ่งก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจะอยู่แดนใดไม่สุขใจเหมือนบ้านเราจะสุขหรือจะเศร้าบ้านเรานั้นแสนสบายถึงบ้านไม่โตนักความรักไม่เสื่อมคลายขออยู่และขอตายที่บ้านเกิดเมืองนอนโอ้บางคนยังงงอยู่รูปไหลแม่ไป ต้องมีสติหน่อยเอามาอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งมือเท้าสะแอล พร้อมกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจะอยู่แดนใดไม่สุขใจเหมือนบ้านเราจะสุขหรือจะเศร้าบ้านเรานั้นแสนสบายถึงบ้านไม่โตนักความรักไม่เสื่อมคลายขออยู่และขอตายที่บ้านเกิดเมืองนอนปรบมือให้เต็งดังๆหน่อย พูดถึงบ้านเราอาจารย์ มีภาษาเหนือด้วยอาจารย์
มีด้วยเหรอ
ครับผม เป็นภาษาเหนือแล้วกันอ่ะมือเท้าใส่แอลใหม่ เอานะพร้อมนะเป็นภาษาบ้านเราหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจะอยู่แดนไหนบาสุขใจเหมือนบ้านเฮาจะตุกหรือจะเศร้ามันเฮานั่นแสนสบายถึงบ้านใบใหญ่นะของฮักบาเสียมคายก็อยู่และก็ตายที่บ้านเกิดบ้านเฮา เป็นไง เป็นไงเป็นไง
ภาษาจีนไม่ใช่เหรอ
ภาษาจีนเหรอโอ้เจ๊กหนอซาฉีได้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 มาพร้อมพร้อมพร้อมภาษาจีนอ่ะอาจารย์ไปจีนมาแล้วไปเมืองกรุงปักกิ่งพอจะรู้ภาษาจีนเราไปเที่ยวเมืองจีนกันทุกคนแจ็คเดี๋ยวอีดีกว่าเอาภาษากลางอีเออซันเซอร์อูลิวชีแปะจะอยู่แดนแปะแม่สุขใจเหมือนบ้านแปะจะสุขหรือจะแปะมันแปะนะแสนจะแปะถึงบ้านบ่โตแปะความรักไม่เสื่อมแปะขอเกิดและบ่แปะแล้วขอตายบ้านแปะ ไปเมืองจีนมาแล้วสบายใจ ไหมสบายใจไปเมืองจีน ทำไปได้นะ ให้มีสติพวกเรา อ๋อมีไมค์2ตัวได้พระอาจารย์เห็นไหมงั้นพระอาจารย์เอาไมค์ตัวนี้เดี๋ยวผมเอาไมค์ตัวนั้น
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวต้องทดสอบไมค์ก่อนก่อนที่เราจะเนี่ยเราต้องทดสอบไมค์เสียงต้องดีเสียงต้องชัดเจน เดี๋ยวต้อง มาละเดี๋ยวขอทดสอบไมค์แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวก็ ฮัลโหล
ไหนลองดูสิลองดูตัวนี้ตัวนี้
ฮัลโหล
ตัวนี้ตัวนี้
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ติงตองละ ตัวนี้แล้วกันพระอาจารย์จะให้ดี สติเราต้องทดสอบสติพระอาจารย์
ยังไงครับ
สติแปลว่าอะไรพระอาจารย์
แปลว่าสติครับ
แล้วผมจะไปยังไงพระอาจารย์ มันมีควายมี